นางเอกช่องเจ็ดโพสต์แคปชั่นตัดพ้อสวยขนาดนี้ทำไมยังไร้แฟน สำหรับเกรซ พัชร์สิตาเป็นนางแบบและนักแสดงชาวไทย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการลงนามสัญญาในฐานะนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามและทีวีซีนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผลงานละครเรื่องแรกได้แก่สะใภ้พญายม หงส์สะบัดลาย และลูกทาสเป็นต้น เธอเริ่มถ่ายแบบและโฆษณาต่างๆและร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอชิ้นแรก เพลงรู้ทั้งรู้ของศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร ภายหลังเธอสิ้นสุดสัญญาในฐานะนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามและทีวีซีนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อมาเธอได้ลงนามสัญญาในฐานะนักแสดงสังกัดช่องเจ็ด ล่าสุดในอินสตาแกรมของเกรซ เธอได้โพสต์ภาพของตัวเอง พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าเพื่อนมีเป็นแสน แฟนมีเป็นศูนย์ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย อาทิชอบแคปชั่น โอ้โหอีกแล้ว โอ้ยน่ารัก สวยมากครับ ให้คิดแคปชั่นใหม่อีกที ฮ่าฮ่าฮ่า น่ารักโดนใจเลยครับ ก่อนหน้านี้สาวเกรซได้ออกมาเผยถึงสาเหตุที่ต้องเลิกรากับแฟนหนุ่มที่คบหากันมานานกว่า เก้า ปีว่าเลิกราประมาณ สอง เดือนแล้ว สาเหตุหลักๆเป็นเพราะเรื่องของอนาคตที่พยายามคุยกัน แต่ทุกครั้งที่คุยจะมีทะเลาะกันตลอด ที่ผ่านมาพยายามปรับและทำความเข้าใจกันมาตั้งแต่ปีที่เจ็ด ซึ่งยอมรับว่าเป็นปีอาถรรพ์จริงๆ ซึ่งเธอยอมรับว่าตอนนี้ยังคิดถึงเวลาไปไหนในที่ที่เคยไปด้วยกัน